ลิซ่าเนี่ยกำลังอ่านหนังสือเตรียมสอบอยู่ใช่ไหม ปรากฏว่าภูมิกา น้องสาวของลิซ่าได้ขีดเขียนหนังสือเรียนของเธอ จนเลอะเทอะดังภาพ บอกอะไรสมการต่อไปนี้เป็นสมการวงกลมแล้วหลังจากนั้นอะไรก็ไม่รู้ยุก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 อยู่ข้างล่างถูกไหมจงระบุว่าสัมประสิทธิ์ของ y กำลังสองที่มองไม่เห็นในสมการเนี่ยคือเลขอะไร
โอ้โห
โอ้โหเนี่ย
ขีดขนาดนี้อ่ะ
สมการวงกลมจำไม่ได้แล้วอะ
เวลาเราไปเจอสมการวงกลมอ่ะหน้า x กำลังสองกับหน้า y กำลังสองเป็นไงกัน
ต้องเท่ากัน
เท่ากัน
ถูกต้อง
เลขเดียวกัน
คำนี้คือ keyword เลขเดียวกัน ตอนนี้หน้า x กำลังสองเป็นเลข
สี่
หน้า y กำลังสองก็ต้อง
สี่
สี่ครับ
เป็นสี่
สี่ ตอบสี่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ <laughs> เก่งมาก เนี่ยเวลาเราไปเจอสมการของภาคตัดกรวยที่อยู่ในรูปทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก by กำลังสองบวก cx บวก dy บวก e เท่ากับศูนย์ใช่ไหมการจะเป็นสมการวงกลมได้เนี่ยหน้า x กำลังสองกับหน้า y กำลังสองต้องเหมือนกัน ถ้าหน้า x กำลังสองเป็นสี่หน้า y กำลังสองก็ต้องสี่ด้วย ง่ายไหม